แพทก็ได้พูดไปบ้างแล้วก็คือมาจากอุบัติเหตุ การใช้งานและพฤติกรรม ตอนนี้ชวนทุกท่านช่วยตอบกันมานิดนึงนะคะว่าใน3อันนี้นะคะอุบัติเหตุคือ1การใช้งานคือ2พฤติกรรมคือ3คิดว่า ปัญหาหรือสาเหตุที่นำพาไปสู่โรค สู่ความเจ็บป่วย เกิดจากอันไหนมากกว่ากันคะระหว่างอุบัติเหตุการใช้งานพฤติกรรม พี่ตรงตอบพฤติกรรมนะคะ พฤติกรรม คุณมารินีตอบการใช้งาน คุณพลเสร็จตอบพฤติกรรมนะคะ ส่วนใหญ่เน้นไปที่พฤติกรรม ของแพทย์นะคะในงานกายภาพบำบัดเนี่ยจะเจอทั้งสองกลุ่มค่ะ กลุ่มจากการใช้งานและก็พฤติกรรมเพราะบางที มันเกี่ยวข้องกันมันเนื่องกันมันไม่สามารถจะแบบหาสาเหตุหลักๆชัดๆออกมาได้มันจะมีความสัมพันธ์กันอยู่นะคะก็จะมาจากการใช้งานและพฤติกรรมนะคะ ตอนนี้ค่ะจะมาชวนกันบริหารสักเล็กน้อยนะคะมาบริหารกันสักเล็กน้อย ตอนนี้ การบริหารนี้ก็คือขยับมือสร้างสมองหลายๆท่านอาจจะเคยเนาะตอนนี้แพทจะมาลอง advance กันนิดหนึ่งว่าจะสามารถทำกันได้หรือเปล่านะคะโอเคขออนุญาตไม่ทราบพอจะเปิดกล้องกันได้ไหมคะ พอจะเปิดกล้องกันได้ไหมคะ เดี๋ยวนะช่วยเปิดกล้องกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะว่า จะ เป็นอย่างไรกันบ้างโอเคเรามาเริ่มกันที่ท่าที่1เลยนะคะ ท่าแต่ละท่าเราจะทำประมาณ10ครั้งนะคะแต่จำนวนตรงนี้เราสามารถปรับเพิ่มขึ้นได้นะคะ ลองดูตามความเหมาะสมแล้วกันนะคะแต่ว่าเทคนิคตรงนี้มันจะไปช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองนะคะกำแบค่ะ ลองสัก5ครั้ง โอเค เยี่ยมมากเลย ถ้างั้นขอ advance ขอเพิ่มความยากนะขอเพิ่มความยากนะลองดูนะ ข้างหนึ่งกำ ข้างหนึ่งแบ สลับกันค่ะ โอ้โหพี่วิจิตรพรยังเก่งมากๆเลยสุดยอดสุดยอดใช้ได้เลยอย่างนี้เอาไปฝึกนะคะตัวนี้มันจะเป็นตัวทำให้ เซลล์สมองมีการทำงานเพิ่มขึ้นค่ะมีงานวิจัยรองรับนะคะการใช้ มือใช้เท้าจะกระตุ้นให้สมองทำงานแล้วสร้างเซลล์เพิ่มขึ้นได้ค่ะช่วยชะลอวัยนะคะโอเคมากเลยถ้างั้นลองท่าที่3ท่าที่3ไม่ยากน่าจะทำได้ จีบนะคะจีบไล่ไปนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย ไหวไหมคะ เริ่มมีโลนเลเล็กน้อย ถ้ายิ่งเพิ่มความเร็วได้นะคะมันจะกระตุ้นการสร้างเซลล์สมองและเซลล์ที่เชื่อมนะคะเชื่อมการทำงานระหว่างซ้ายขวานะคะ โอเคสุดยอดสุดยอดใช้ได้เลยนะคะตอนนี้ลองท่าที่3นะคะท่าที่3ท่าที่3ง่ายนะคะลองกลับมาง่ายๆดู ท่านี้ ตัว L นะคะ L ตั้งฉากเหมือนอย่างนี้เลย ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง นะคะ จากนั้นนะคะพลิกข้อมือ ดูดีๆดูดีๆฉากขึ้นนะฉากขึ้นฉากขึ้น ฉากขึ้น เริ่มเป๋นิดหน่อยนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองค่อยๆทำพอทำบ่อยๆเดี๋ยวจะคล่องค่ะ อย่าให้เป๋อย่าให้เป๋ฉากขึ้นฉากขึ้น คุณพรเสกคล่องเลย <laughs> ใช้แป้นนี่พิมพ์สัมผัสไหมคะ ปกติพิมพ์สัมผัสด้วยใช่ไหมคะคุณพรเสก
มันเคยเรียนพิมพ์ดีด
ถึงว่าใช้นิ้วคล่อง โอเคนี่โอ้คุณวิจิตรพรเริ่มคล่องแล้วเก่งแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเองแปลว่า มาเป็นสมาชิกว่าสมาคมบ้านปันรักนี่ร่วมกิจกรรมเยอะใช่ไหมคะ โอเคอ่ะ เราไปกี่ท่าแล้วนะคะ ไปกันกี่ท่าแล้วนะ
สี่ท่า
สี่ท่านะเอ๊ะคุณสุกันดาพี่หมวยคุณมารินียังอยู่กันใช่ไหมคะ โอเคไม่เป็นไร <laughs> อยู่ไม่อยู่ไม่เป็นไรอ่ะงั้นเราไปต่อค่ะท่าที่สี่เนาะท่าที่สี่ท่าที่สี่ อันนี้น่าจะเคยเห็นกันบ้างนะ จีบ L จีบ L จีบ L นะจีบ L สามนิ้วหุบสามนิ้วกลางนะลองดูนะสลับกันค่ะ สามนิ้วหุบสามนิ้วกลาง มันเป็นแบมือแล้วนะคุณพลเศษ อย่ารีบอย่ารีบถ้ามันไม่เคยทำต้องช้าก่อนถ้าไม่เคยทำอย่ารีบให้สมองมันเรียนรู้ก่อน โอ้คุณวิจิตรพรคล่องเลยคล่องเลยแปลว่าต้องเคยทำแน่ๆเลยท่านี้ อันนี้ว่างๆทำได้ตลอดเลยนะบางทีเครียดๆทำนู่นทำนี่นะคะผ่อนคลายด้วยวิธีนี้ก็ได้นะ ลองดูนะคะลองดูนะคะ โอเคต่อไปอีกท่าหนึ่งนะคะท่าที่5ท่าสุดท้ายแล้วกันนะเพราะเราเหลืออีก15นาทีแล้ว ท่าที่5นะคะท่าสุดท้าย น่าจะปราบเซียนกันนิดนึงโอ้โหรู้สึกสองคนนี้คล่องมาก แต่จะปราบเซียนได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะคะL1 L1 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 นะ L1 โอเคถูกต้องต่อไปนะคะคลิก L มือ1เป็น L มือ2เป็นมือ L เป็น2ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ สลับกันนะสลับกันนะ มือ2เป็น L มือ L เป็น3มือ2เป็น L มือ L เป็น3อ้าวต่อไป3เป็น L L เป็น4เริ่มค่อยๆทำค่อยๆทำนะคะ
ค่ะ
จากนั้น4เป็น L L เป็น5ช้าๆนะช้าๆนะ เราอย่ารีบนะคะถ้าเราไม่รีบเดี๋ยวพอทำเรื่อยๆแล้วเราจะทำได้โอเคเริ่มอีกครั้งหนึ่งนะ5เป็น L L เป็น1 1เป็น L L เป็น2อาจารย์สามร่วมด้วยอยู่ไหมคะเปิดกล้องได้นะคะ2เป็น L L เป็น3 3เป็น L L เป็น4 4เป็น L L เป็น5เริ่มได้แล้วนะเริ่มได้แล้วนะ1 L 2 L 3 L 4 L 5โอ้โห พี่จิพรนี่แบบว่าไวมากๆเลยอ่ะใช้เวลาพอๆกับคุณพลเสร็จเลยอ่ะ <laughs> ไปในเวลาแป๊บเดียวนี่สามารถทำได้อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะที่ไปฝึกแล้วสามารถจะไปกระตุ้นนะคะในการสร้างเซลล์สมองนะคะ เอาลองไปใช้กันโอ้แล้วมีพี่โต่งบอกว่ามือขวามีนิ้วล็อกตัวนี้นะคะใช้ได้นะคะทำตัวนี้ก่อนเลยพี่โต่งเน้นตัวนี้เลยค่ะ เน้นทำท่าจีบนะคะถ้านิ้วล็อกนะคะเน้นทำท่าจีบ แล้วก็ท่า L L ตั้งฉากนี่แหละค่ะ L ตั้งฉาก นะคะทำเท่าที่ทำไหวทำเท่าที่ไม่เจ็บไม่ปวดจนเกินไป นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะดีกว่าไปผ่านะคะ แพทเจอหลายคนนะคะที่ทำแล้วสามารถดีขึ้นนะคะ ช้าๆนะคะ <laughs> โอเค เราใหม่ๆทำช้าๆค่ะเพราะว่ามันมาจากความเจ็บปวดจากการติดของเอ็นที่มันโดนล็อก มันก็เลยจะทำไม่ค่อยได้เพราะมันเจ็บนะคะแต่พอทำไปเรื่อยๆพอตัวล็อกตัวนี้นะคะมันเริ่มอ่อนตัวลง นะคะมันจะค่อยๆคลายออกพอคลายออกได้แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แพทย์ขอแนะนำอย่างนี้นะคะให้ร่วมด้วยกับการแช่น้ำอุ่นค่ะ นะแช่ทุกวันเลยนะก่อนนอนพอแช่ปุ๊บบริหาร5ท่านี้เลยก็ได้ค่ะแต่ขอเน้นท่าจี นะท่าจี แล้วก็ท่า L ฉาก นะคะสองท่านี้ให้เน้นนะคะแล้วก็ท่าอื่นๆทำร่วมไปด้วยแต่เน้นสองท่านั้นเป็นหลัก จะช่วยเรื่องนิ้วล็อกได้ นะคะ โอเค วิธีแก้นะคะของคนเป็นไหล่ติดคือการไต่กำแพงเลยค่ะ ไปหาหมอนวดเท่าไหร่นะถ้าไม่บริหารตัวนี้ร่วมด้วยนะไปหานักกายภาพแล้วไม่บริหารสิ่งนี้ด้วยนะหายยากค่ะ นะถ้าไต่กำ
ไปหาอยู่ ค่ะไปหาพอหายปวดก็เลิกไต่แล้วค่ะ <laughs> เอาแค่หายปวดแล้วก็หยุดค่ะ
<laughs> หยุดไม่ได้นะจริงๆแล้วควรทำอยู่เรื่อยๆค่ะสัก5 ที 10 ทีก็ได้ไม่ต้องทำเยอะ
ไต่
แต่เหมือนกับ
ค่ะ
ไต่กำแพง
ให้เราได้บริหาร ไต่กำแพงคือ
ไต่กำแพงนี่ไต่
เราถ้าเป็นใหม่ๆนะเขาแค่ไต่ข้างหน้าก็แย่แล้วค่ะแต่พอเราเก่งแล้วนะให้เอาด้านข้างเข้าค่ะ ให้ไต่แล้วตัวเขาเข้าไปชิดเรื่อยๆจนแขนแนบกับกำแพง แต่ถ้าใหม่ๆนะคนไหล่ติดทำไม่ได้เลยแค่ไต่จะให้ขึ้นยังขึ้นไม่ไหวเลยก็ต้องไต่ไปเรื่อยๆค่ะด้านหน้าอย่างนี้แหละค่ะไต่ไปเรื่อยๆหมอนวดแผนไทยก็ได้ที่แก้อาการเป็นอ่ะอันนี้จะทำให้หายเร็ว นะแล้วพอหายแล้วถ้าเราไม่ชอบไต่กำแพงแกว่งแขนหมุนหัวไหล่ก็ได้ค่ะแต่ต้องหมุนกว้างๆนะหมุนก็คือต้องให้เนี่ยค่ะศอกชนศอกตลอด นะคะแล้วก็ ศอกชี้ฟ้า ศอกจิ้มดิน นะคะศอกชนศอก ศอกชี้ฟ้า ศอกจิ้มดิน ไปไหมคะคุณพาลเสร็จ
ว่ายน้ำนี่ควรจะช่วยไหมคะ
ช่วยอย่างมากเลยค่ะ ว่ายน้ำก็ได้อย่างนี้ค่ะลองหากิจกรรมที่มันได้บริหาร
อันนี้ก็ว่ายน้ำนะคะแต่ว่าก็ยังติดอยู่อะค่ะคือไม่ถึงทั้งสองข้างอะค่ะ
เพราะว่าเรายัง ใช่เพราะว่าปัญหามันยังไม่ได้แก้ได้เต็มที่ค่ะมันอาจจะมีจุดที่ติดขัดอยู่ด้วยกำลังของเรามันไม่เพียงพอที่จะแก้ปัญหาได้ก็อาจจะต้องพึ่งหมอนวดที่แก้อาการได้หรือนักกายภาพบำบัดที่เข้าใจตรงนี้ค่ะก็จะต้องมีการดึงการยืดข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยให้ตรงเนี้ย ไปไวขึ้นคือเราทำเองทำได้แต่ว่าในช่วงแรกๆของการมีปัญหาเนี่ยถ้าเราทำเองมันจะทำไม่ได้อาจจะต้องพึ่งนักกายภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยในช่วงให้มันกลับมาตรงให้ได้ก่อนพอตรงได้แล้วตอนนี้พี่จัด บริหารตัวเองได้เลย พี่หมวยก็บอกว่า โอ้ให้หมอนวดแก้อาการมาหายทุกอย่างเลยโอ้โหนี่แปลว่าเจอหมอดีนะคะพี่หมวย ว่ายน้ำแต่เด็กก็ไม่ได้นะเพราะว่ากำลังที่เราจะไปมันฝืนไม่ได้มันต้องมีคนไปช่วยดึงออกมานะคะ โอเค